นี่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่าศาลพระพรหม ศาลตายาย
พระภูมิเจ้าที่
ถูกย้ายตลอดนะพระภูมิเจ้าที่ถูกย้ายตลอด2ผีปู่ผีย่าก็ถามว่าดูแลดีไหมก็ไม่ได้ดีดูแลดีเท่าที่ควรคราวนี้ทำยังไงล่ะผมเอางี้แล้วกันเนาะถามว่าถ้าให้อาจารย์โอบอกแก้ยังไงเอาบ้านอย่างเงี้ย
พระภูมิเจ้าที่
อาจารย์โอบอกว่า
โอ้โห ต้องเขาเรียกว่าเดียว
ย้าย
ย้าย หรือไม่ก็ต้องขยับใหม่ขยับพื้นที่ใหม่ถ้าอยู่นะ
อือฮึ
ต้องถมให้มันสูงเท่าถนนหรือสูงกว่าถนน
โอ้โห
อันนี้เรื่องใหญ่เลยปรับใหม่
โอ้โห
แล้วก็น้ำต้องไม่ท่วมก็ต้องปรับสูงมาเลยพี่เจ
อืม
ซึ่งมันเรื่องแบบใช้เงินมหาศาลเลยนะ
อืม
แล้วก็ต้องขยับบ้าน
ครับ
ขยับเข้ามาตรงฝั่งนี้ติดถนน
อือฮึ
ไม่ไปอยู่ริมคลอง
ครับ
นี่คือเรื่องใหญ่อีกมันหนีไม่พ้นธรรมชาติไงของน้ำ
ครับ
ที่มันท่วมพี่เจอันนั้นคือเรื่องใหญ่เลย
ผม นี่คิดยากนะระหว่างเนี้ย
แล้วไม่ใช่ท่วมน้อยๆนะท่วมเยอะนะ
อืม
ครับ
ยันคอนะ
มิดเลยเนาะเพราะว่าไม่เกินถนนนี้เนาะถ้าใครคิดออกช่วยผมหน่อย เพราะมันต้องใช้เงิน
ใช่
เอางี้แล้วกันมันต้องใช้เงิน อันนี้คือคนบางคนอะโชคดีนะที่มีทุกสิ่งทุกอย่างรองรับแต่ถ้าสมมติเรามองบ้านเนี้ย ถ้าคุณจะต้องใช้เงินเพื่อเคลียร์ให้ คุณไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า
อืม
มันเงินล้วนๆเลย มันก็คงหนีคำพูดที่ผมพูดไม่ได้ก็คือวิบากกรรม